สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว วันนี้อยู่กับเจน่าเจน่าเลนพาเมลี่ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ เจน่าจะพาคุณผู้ชม ไปรู้จักกับแม่ค้าเรือเร่อย่างคุณป้ามาลี ชาวเกาะเรียน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากลุ่มลูกค้าของคุณป้าไม่ใช่ชาวบ้านริมน้ำธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่เป็นเหล่าคนเดินเรือบรรทุกสินค้าในแม่น้ำเจ้าพระยา และคุณผู้ชมคะในการจอดเทียบเรือนะคะ เพื่อขายสินค้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะคะ แต่ด้วยฝีมือความชำนาญในการขับเรือของคุณป้าเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะ เราไปติดตามเรื่องราวของคุณป้าพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ป้ามาลีเป็นชาวเกาะเรียนที่ทำอาชีพเร่ขายของในแม่น้ำเจ้าพระยามากว่า 30 ปีแล้วนะครับ
9 10 11ทั้งหมด110 บาท อ่ะลูก40จ้า
ถ้าใครแล่นเรือไปในแม่น้ำแถบจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็อาจจะเคยเจอป้าขับเรือ เร่ขายข้าวโพดคั่วลูกชิ้นทอด ขนมเล็กๆน้อยๆและน้ำดื่มต่างๆอยู่กลางแม่น้ำก็เป็นได้ เวลาในการทำงานของป้าคือการตื่นตั้งแต่ตี 5เรือที่ป้าใช้ก็คือเรือเข็มลำนี้ครับ
อายุเยอะแล้วเนี่ยแต่ว่าฉันซื้อต่อเข้ามาหลายหลายทอดแล้วแหละแต่มาอยู่กับฉันนะฉันก็ดูแล รักษามันก็ใช้ได้
เราเห็นภาพการขับเรือออกจากคลองเพื่อทะลุไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาของป้าแล้วก็ต้องบอกว่าป้านั้นนอกจากจะใจสู้แล้วก็ยังเป็นผู้ชำนาญการพิเศษด้วยนะครับเก่งจริงๆ
ตั้งแต่ ตัวเล็กๆเนาะพออยู่กับพ่อกับแม่ก็ค้าขายทางเรือนี่แหละพอออกจากโรงเรียนแล้วจบแค่ป.4 ก็ลงเรือไปกับเขา ก็ฝึกไปตั้งแต่เล็กๆ
ออกมาแค่ไม่ถึง5นาทีลูกค้าป้าก็เรียกป้าเพื่ออุดหนุนแล้วล่ะครับ ป้าส่งสัญญาณให้ลูกค้าด้วยการบีบแตรนะครับ
จอดท้ายเรือเหรอคะตรงนี้จอดตรงนี้ท้ายเรือ
หลังจากนั้นก็เทียบเรือโดยการตีโค้งนิ่มๆเข้าไปหาเรือที่มีลูกค้า
ก็แรงไปจับตะขอให้หน่อย
คนบนเรือก็จะช่วยกันเอาตะขอเกี่ยวเรือป้าเทียบกับเรือใหญ่อีกที ส่วนสิ่งที่ขายบางชนิดก็ทำสดๆเช่นไส้กรอกทอดหรือว่าข้าวโพดคั่ว
ซื้ออะไรจ๊ะ ลูกชิ้น เยอะเลย อันนี้2อันนี้อย่างละ10 บาทนะถ้า2อ่ะ
เมื่อลูกค้าซาลงแล้วก็ถึงเวลาที่แม่ค้าจะพักผ่อนกินข้าวกินปลากับเขาบ้าง ทำเลที่เลือกส่วนใหญ่ก็คือใต้ต้นไม้นะครับ
ก็เวลาน้ำแรงไม่มีอุปสรรคอะไรเวลาขับเรือจะว่าลมแรงก็ไม่มีปัญหาเพราะลมมันจะแรงอีกฝั่งอีกฝั่งมันจะไม่แรงเราจะรู้ว่าทิศทางลมมาทางไหนแล้วก็จะหลบลมได้ มันก็ไม่ลำบากนะอยู่ในเรือฉันว่าสบายดีออก ก็คือไม่มีคู่แข่งหนึ่งลมก็พัดเย็น และอย่างเราไปขายของแล้วเรือมาจอดก็ใกล้บ้านเราไม่ต้องวิ่งไปไหนๆไกลๆไม่ได้วิ่งข้ามจังหวัด
ปัจจุบันเรือของคุณป้ามาลีนะคะ ก็เป็นเรือลำเดียวที่ยังค้าขายอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาในบริเวณนี้ค่ะ และคุณป้านะคะก็ยังบอกอีกว่าไม่คิดที่จะเลิกทำในเร็วๆนี้นะคะ จะทำต่อไปจนกว่าร่างกายจะไม่ไหวค่ะ เห็นความใจสู้ของคุณป้าแบบนี้แล้วนะคะ เจน่าก็ขอเอาใจช่วย ขอให้คุณป้ามีลูกค้าเยอะๆ และเหนียวแน่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ข่าวต่อมาค่ะคุณผู้ชม เจน่าจะพาคุณผู้ชมไปดูการปรับตัวของเกษตรกรผู้ปลูกพลับในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราอาจจะไม่ค่อยทราบนะคะว่าในพื้นที่ที่อำเภอดอยสะเก็ดเนี่ยมีปัญหาการตกค้างของลูกพลับบนต้นค่ะ ซึ่งปัญหานี้นะคะก็ทำให้หน่วยงานในพื้นที่หลาย ๆ หน่วยงาน พยายามหาช่องทางและวิธีในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เพื่อที่ลูกพลับที่ตกค้างเนี่ยจะได้ไม่กลายเป็นของเสียไร้ประโยชน์ค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าชาวบ้านจะมีวิธีในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรค่ะ
ชาวบ้านตีนตก ตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก ขนาดเก็บผลพลับที่กำลังใกล้สุก เนื่องจากต้นพลับอายุหลายสิบปี ปลูกอยู่บนเขาสูง และมีอุปสรรคจากฝนที่ตกต่อเนื่อง ลูกพลับสดที่เก็บได้จะถูกนำไปทำความสะอาด และบ่มด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้ผลพลับมีรสชาติดีขายได้ราคา
คือมันเป็นอาชีพเสริมอะจ้ะก็ได้กันบ่พอค่อยนักจ้ะ
ที่บ้านนี่มีต้นพลับเยอะป่ะครับ
มีเยอะอยู่จ้ะ เยอะอยู่
แล้วปีหนึ่งนี่มีรายได้เท่าไหร่
ก็ประมาณสักหมื่นกว่าเนี่ยจ้ะ
ที่พลับที่ไปออกมาเราเก็บได้หมดไหม
ได้หมดจ้ะ แต่มีเป็นบางปีบางปีก็ขายได้บางปีก็ ขายไม่ได้จ้ะ
แล้วปัญหานี่คืออะไร
ปัญหาก็คือตลาดจ้ะ
แม้จะเป็นพลับคุณภาพลูกใหญ่หวานกรอบแต่เพราะเป็นผลไม้ที่บอบบางต่อการขนส่งระยะไกลและมีอายุการเก็บรักษาค่อนข้างสั้น ทำให้แต่ละปีชาวตำบลเทพเสด็จจะเก็บพลับขายได้เพียง30 ตันและเหลือพลับตกค้างบนต้นรวมกว่า100 ตัน นักวิชาการในโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเห็นถึงปัญหานี้จึงเข้าไปช่วยพัฒนาการแปรรูปพลับแช่อิ่มอบแห้ง ขั้นตอนการทำเริ่มจากการคัดเลือกพลับที่สุกพอดีปอกเปลือกฝานเป็นชิ้นนำไปแช่กรดมะนาวเพื่อรักษาสีสันของลูกพลับจากนั้นนำไปแช่อิ่มกับน้ำตาลทราย2 คืนก็จะได้พลับแช่อิ่ม ก่อนจะนำไปอบแห้งเพื่อช่วยเพิ่มรสชาติและยังเก็บได้นานหลายเดือน นอกจากนี้น้ำเชื่อมพลับที่ได้จากการแช่อิ่มยังสามารถนำไปเคี่ยวให้ข้นกลายเป็นน้ำไซรัปพลับได้อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
คนในทางอุตสาหกรรมเนี่ยเขายอมรับไม่ได้ว่า พอไปขายแล้วมันเกิดรสฝาดขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย ผู้บริโภคไม่ยอมรับ โรงงานอุตสาหกรรมที่โรงงานอบแห้งนะครับ ก็จะมีปัญหาว่าผู้ค้าปฏิเสธ แต่ในขณะที่ชาวบ้านเนี่ยข้อดีของเขาคือชาวบ้านควบคุมวัตถุดิบได้เขาเก็บมาเองเขารู้ว่าเอ้ยอันนี้สุกได้ อันนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับเขาก็สามารถคัดเลือกวัตถุดิบตั้งแต่ต้นทางได้แต่ในขณะที่โรงงานพอมาเป็นล็อตก็คุมไม่ได้ นะครับดังนั้นก็จะกลายเป็นว่าเป็นจุดเด่นของชุมชน ที่สามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้เงี้ยครับ
ปีนี้ก็เป็นเริ่มเอาไปวางจำหน่ายให้กับผู้บริโภคดูแนวโน้มของตลาดว่าจะไปได้ไหม ถ้าไปได้คิดว่าหลายๆกลุ่มชาวบ้านก็อาจจะเริ่มเข้ามานะฮะ ให้อาจารย์ไป อบรมหรือไปอะไรเพิ่มเติม เพราะว่าปีนี้ก็กลุ่มนี้ฮะที่โทรมาบอกอาจารย์ช่วยหน่อยเพราะว่าเขาพับออกเยอะปีนี้
พลับเป็นผลไม้ที่ได้รับการส่งเสริมให้ปลูกในชุมชนพื้นที่สูงของภาคเหนือ แต่เมื่อปริมาณผลผลิตมากขึ้นจึงมักประสบปัญหาราคาตกต่ำ การแปรรูปผลผลิตและวางแผนด้านการตลาดโดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งจึงเป็นหนึ่งในทางออกเพื่อเพิ่มโอกาสการสร้างรายได้จากผลผลิตที่ตกค้างในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
ลูกพลับเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ สามารถช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้ แถมยังบำรุงสายตาได้ดีอีกด้วยค่ะ คงจะเสียดายแย่เลยนะคะ ถ้าลูกพลับเหล่านี้นะคะ กลายเป็นของเสียไร้ประโยชน์ค่ะ ก็ต้องขอชื่นชมนะคะ หน่วยงานต่างๆในพื้นที่ และชาวบ้านที่ปรับตัวนะคะ แล้วก็สร้างสินค้าที่รับประทานได้ง่ายขึ้น แถมยังไม่ต้องกังวลใจในเรื่องของการขนส่งอีกด้วยค่ะ สุดยอดไปเลย เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ติดตามรับชมรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวได้อีกครั้ง ผ่านทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุก และสามารถรับชมรายการของเราผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.altv.tv และ facebook.com/altvc youtube.com/altvc สามารถส่งคำแนะนำมาได้ค่ะที่อีเมล haveanewsday@altv.tv แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะที่ Line @ALTV4 ค่ะ วันนี้เจน่าขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย